สำหรับรายการ Geek Life ใน อี พี นี้นะครับ จะมาว่าถึงงานวิจัยใหม่ที่พบว่าการตื่นเช้าขึ้นหนึ่งชั่วโมง สามารถลดความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าของเราได้ถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Life. Better life for more happiness and success.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Life นะครับ รายการที่จะมานำเสนอแนววิธีการพัฒนาตนเอง เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณและมุมมองที่คุณมีต่อตัวเองให้ดียิ่งขึ้น สำหรับใน อี พี นี้ก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวน่าสนใจนะครับ ที่ว่ากันถึงเรื่องราวของการหลับนอนของมนุษย์เรานะครับ ต้องบอกว่าหลายคนน่าจะประสบปัญหานี้นะครับ ว่าตอนเช้าก็ไม่อยากลุกจากที่นอนนะครับ เพื่อออกไปทำงานหลายคนเนี่ยมักจะตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ แล้วก็พยายามกดปุ่มสนูทให้มากที่สุดนะครับ เพื่อเวลาการนอนที่เพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าหลายคนน่าจะประสบปัญหากันนะครับ มันทำให้เกิดแรงจูงใจที่สำคัญให้นักวิจัยนะครับ จากมหาวิทยาลัยชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยโคโลราโด มหาวิทยาลัยโบลเดอร์ ฮาร์วาร์ด และ เอ็ม ไอ ที นะครับ ทำการวิจัยในเรื่องนี้นะครับซึ่งการค้นพบใหม่ครั้งนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ เพราะว่างานวิจัยเนี่ยพบว่าการตื่นเช้าขึ้นหนึ่งชั่วโมงเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าของเราได้ถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยทีมนักวิจัยเนี่ยได้มีการรวบรวมข้อมูลทางพันธุกรรมของอาสาสมัครกว่า แปดแสน คนนะครับ ซึ่งในจำนวนนี้เนี่ย แปดหมื่นห้าพัน คนสวมเครื่องติดตามการนอนหลับ อีก สองแสนห้าหมื่น คนเนี่ยทำการกรอกแบบสำรวจความพึงพอใจในการนอนหลับซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่เข้านอนประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกานะครับ แล้วก็ตื่นประมาณ หกโมงเช้า ซึ่งจากนั้นนักวิจัยได้เปรียบเทียบข้อมูลกับชุดข้อมูลทางพันธุกรรมที่รวมสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเวชระเบียนนะครับของอาสาสมัครทั้งหมด โดยจะมีการรวมข้อมูลทั้งอาสาสมัครที่เป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วและที่ยังไม่เป็นโรคซึมเศร้านะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆอย่างแรกก็คือพฤติกรรมการนอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการนอนตอนเช้า การนอนตอนกลางคืนนะครับ ซึ่งลักษณะเหล่านี้เนี่ยมีความสัมพันธ์นะครับกับความเสี่ยงที่ลดลง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของภาวะซึมเศร้า ซึ่งคนที่ตื่นเช้าเนี่ยมีโอกาสเกิดภาวะซึมเศร้าน้อยกว่าผู้ที่ไม่ได้ตื่นเช้าเนี่ยถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผลการศึกษาพบว่าการเลื่อนเวลาเข้านอนไปเพียงหนึ่งชั่วโมงหรือว่าตื่นเร็วหนึ่งชั่วโมงนะครับและนอนหลับในปริมาณเท่าๆกันเนี่ยอาจลดความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าได้ถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ซึ่งผู้นำของงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ ดอกเตอร์อายาต ดักลาสเนี่ยได้อธิบายถึงเรื่องราวของพันธุกรรมของเรานะครับ ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่แรกเกิด เรามีชีวิตอยู่ในสังคมที่ออกแบบมาสำหรับคนตอนเช้า และคนตอนเย็นเนี่ยรู้สึกราวกับว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ไม่สอดคล้องกับรูปแบบการดำเนินชีวิตของสังคมตลอดเวลา แน่นอนนะครับว่ามันมีความแตกต่างในสังคมของคนสังคมกลางคืนกับคนสังคมปกติในช่วงกลางวันนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีการดำเนินชีวิตด้วยความเร็วที่แตกต่างกันในช่วงเวลาที่แตกต่างกันซึ่งส่งผลให้คนที่ ไม่ดำเนินชีวิตตามปกติเหมือนที่คนอื่นดำเนินเนี่ยอาจจะรู้สึกแปลกแยกหรือราวกับว่าพวกเขาเนี่ยกำลังดิ้นรนใช้ชีวิตในแบบที่หลายคนส่วนใหญ่ในสังคมไม่ทำนั่นเองแน่นอนนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยก็ประกอบอาชีพที่แตกต่างกันนะครับบางคนก็ต้องทำงานกลางคืนซึ่งเมื่อพวกเขาเหล่านี้เนี่ยพยายามที่จะมาใช้ชีวิตแบบปกติอีกครั้งมันก็ต้องเผชิญกับการต่อสู้ที่ยากเย็นแสนเข็ญนะครับซึ่งแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมแบบฉับพลันการอย่างเช่นการเข้านอนเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่พวกเราส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะปรับตัวได้ยากนะครับมันต้องใช้พลังใจมากๆที่จะปรับในส่วนนี้แต่ก็ต้องบอกว่างานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับบทความหลายๆบทความที่ออกมานะครับเกี่ยวกับผู้บริหารระดับสูงนะครับมีผู้บริหารระดับสูงที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็น ทิมคุกหรือบิลเกตเองนะครับที่มักจะใช้เวลาในช่วงเช้าเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของพวกเขาได้นะครับเราเห็นได้ว่ามันเป็น pattern คล้ายๆกันนะครับของผู้นำหลายๆคนแม้กระทั่งผู้นำในประเทศไทยเองหลายๆคนก็มักจะตื่นเช้านะครับและแน่นอนว่าการตื่นขึ้นหนึ่งชั่วโมงก่อนเวลาปกติของเราเนี่ยมันก็จะช่วยเราได้มากเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของการเกิดปัญหาทางด้านภาวะซึมเศร้าซึ่งจากงานวิจัยชิ้นนี้นะครับพวกเขาก็แนะนำว่าให้เริ่มทำตั้งแต่วันนี้นะครับและแน่นอนว่ามันช่วยให้เรานะครับปลอดภัยจากโรคนะครับโดยเฉพาะโรคซึมเศร้าที่กำลังกลายเป็นโรคยอดฮิตอยู่ในภาวะสังคมในปัจจุบันนะครับรวมถึงประสิทธิภาพในการทำงานเราก็จะมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับอย่างที่เราได้เห็นตัวอย่างกันในผู้บริหารระดับสูงที่ประสบความสำเร็จมาหลายๆคนก่อนหน้านี้นั่นเองครับผมสำหรับรายการ Geek Flight ใน อี พี นี้นะครับผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast นะครับตอนนี้ก็มีในแพลตฟอร์มหลักทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางนึงในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ